ก็สวัสดีนะครับ สวัสดี เพื่อนๆ YouTube ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ วันนี้อยู่กันกับทีมงานตอระภีสันต์นะครับ กับรถขุด K91-3 นะครับ ตอนนี้ก็ยังอยู่ที่สระบุรีอยู่เหมือนเดิมนะครับผม อันนี้เป็นงานปรับพื้นนะครับ ปรับระดับนะครับกองดิน ครับเพื่อเทเป็นสนามบาสนะครับ นะตอนนี้ก็ดินกองเนี้ยนะครับ ต้องเอาออกหมดนะครับ แล้วก็ตอนนี้จะเป็นสระเก่านะฮะเราก็ทำการถม นะครับเคลียริ่ง ก่อนนะฮะแล้วก็ขูดระดับดิน ให้ได้ระดับแล้วก็เทนะเป็นสนามบาสนะครับ ตรงนี้ ข้างล่างนี่จะเป็นหินอ่อนทั้งหมดเลยนะครับเขาเอาหินอ่อนมาถมนะครับ ข้างล่างจะแข็งมาก นะสังเกตดูที่คุยขึ้นมานี่จะมีแต่ หินทั้งนั้นเลยนะครับ มันเป็นหินที่เศษหินแกรนิตนะครับ หินอ่อน นะครับ เขาเอามาถมนะ เพราะว่าเขาเป็นโรงงาน ผลิตหินแกรนิตนะครับ เขาเป็นโรงงานผลิตหินนะครับ นี่ก็ ปรับระดับก็ค่อนข้างยากนิดนึงนะครับ ใช้เวลาแต่มันก็ไม่ยากเกินความสามารถของ รถขุดไปได้นะ แต่มันก็ใช้เวลาหน่อยนะครับ เราก็จะถม ตรงนี้ให้เต็มนะเป็นสระปลาปลาคาร์ฟปลาแรดนะ ปลาเยอะมากนะครับดูน้ำเราก็จับออกไปหมดแล้วนะฮะ อันนี้จะเป็นบุ้งกี standard นะครับ ที่มาจากศูนย์คูโบต้าเลยนะครับ ทั้งเล็บนะครับ เล็บ เขี้ยวเขานี่ก็สั่งมาจากศูนย์นะครับ ไม่ใช่เป็น เขี้ยวพิเศษนะครับ ที่สำหรับเจาะหินนะครับ มันเป็น เล็บที่ เราสั่งมาจากทางศูนย์เรามาใส่นะบุ้งกีตัวนี้ก็เป็นบุ้งกี มากับตัวรถเลยนะครับ ยังไม่ได้ เปลี่ยน นะครับเลยยังไม่ได้ซ่อมแซมอะไรเลยนะครับ แต่หลังผุหมดแล้วนะฮะใช้งานมาก ก็ต้องตักหินเป็นก้อนขึ้นไปก่อนนะครับเดี๋ยวดินมันฝนลูบ นะครับผมสระลูกนี้ให้เต็มนะครับเนี่ยดินพวกนี้ก็ต้องขนออกทั้งหมดนะครับ เยอะมากประมาณ400 คิวได้นะครับตรงนี้300-400 คิวนะทั้งหมดกองเนี่ยนะครับ แต่ว่าเราปรับลงมานี่แล้วก็จะเหลือที่ขนออกประมาณสัก200 คิวได้ ก็เทขึ้น นะครับ เนี่ยเขาเรียกงานหินนะครับ งานหินของแท้นะครับอันนี้ เล่นกับหินเลยนะครับ ก้อนเล็กบ้างใหญ่บ้างนะครับ แหมคุยมาก็มีแต่หินนะครับ ก็ต้องใจเย็นๆนะครับ ครับ คนขับก็นะครับเด็กปั้นนะครับตัวนี้มาตั้งแต่ยังไม่เป็นไรเลย ครับตอนนี้ก็เก่งหมดแล้วทั้งขับรถขึ้นรถลงได้นะครับแยกพื้นสกัดพื้นอ่านหน้างานออกนะครับ ครับอย่างตัวนี้นะครับ ก็ฝากผลงานด้วยนะครับทีมงานตอระพีสันนะครับ รับงานรถขุดนะครับแมคโครรถดัมนะครับรับงานก่อสร้าง รับเหมางานทุกชนิดนะครับผม ตอนนี้เราก็อยู่กันที่สระบุรีเหมือนเดิมนะครับอำเภอ พุแคนะครับถ้าจำไม่ผิด ตอนนี้ก็ปรับพื้น เราจะต้องเทแล้วเสมอถนนนะครับก็ขุดลงไป15 เซนจากพื้นถนนลงไปนะครับ พื้นหนา15 เซนนะครับ ปล่อยงั้นแหละปล่อยงั้นแหละ ก่อนนั้นปล่อยงั้นแหละ ไม่ต้องคุยออกไม่ต้องคุยออก เพราะตรงนี้ก็จะทำเป็นบันไดนะครับ ผมเต็มสระนี่ก็ เยอะเหมือนกันนะครับ เมื่อเช้ามาถ่ายไม่ทันนะตรงนี้ดินมันกองใหญ่พอสมควร สระก็ลึกพอสมควรนะครับ3 เมตรได้ กว้างประมาณสัก10 เมตร ก็ฝากผลงานด้วยนะครับก็ขอจบคลิปนี้เพียงแค่นี้นะครับก็อันนี้เป็นการทำงานของรถขุดนะครับ A91-3 นะครับค่ายคูโบต้านะครับผม ก็ยินดีบริการทุกท่านนะครับ 0888158090 นะครับผมยินดีบริการนะครับงานก่อสร้างงานรถขุดนะครับขอบคุณมากนะครับเข้ามารับชมนะครับสวัสดีครับ